วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสาร ระบุว่าตามข่าว สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่ามีการเผยแพร่คลิปและข่าวในสื่อสารมวลชนหลายช่องทางอันเป็นเท็จ บิดเบือนข้อเท็จจริงในกระบวนการไต่สวนของศาล ลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องและเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลตามมาตรา สามสิบแปด และมาตรา สามสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรปว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และข้อ สิบ และข้อ สิบเอ็ด ของข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการทางกฎหมายแก่บุคคลที่กระทำการบิดเบือนและเผยแพร่คลิปดังกล่าวต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ดำเนินการทางกฎหมายกับ Facebook The Critic และ YouTube สถาบันทิศทางไทยซึ่งได้เผยแพร่ข่าวอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริงในกระบวนการไต่สวนของศาลตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.